สัตว์เทพพิทักษ์เหล่าเทพประจำเผ่าของเหล่ามนุษย์ที่อาศัยอยู่ในยุคไดโนเสาร์เมื่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านปีก่อนที่ได้ต่อกรกับเหล่าปีศาจกันมาอย่างดุเดือดจนต้องกลับมากันอีกครั้งในยุคปัจจุบันในเรื่องมีท่านใดออกมากันบ้างไปเว้ยทาเรโนซอรัสสัตว์เทพพิทักษ์ประจำเผ่ายามาโตะในรูปแบบของทาเรโนซอรัสร่างสีแดงผู้มีความแข็งแกร่งและหาญกล้าอาศัยอยู่ในรอยแยกแผ่นดินอันร้อนระอุมีกรงเล็บและหางอันทรงพลังเมื่อประกอบร่างจะทำหน้าที่เป็นส่วนลำตัวของหุ่นไดจูจินรับไปซะพลังเป่าลมฟูจูแมมมอสสัตว์เทพพิทักษ์ประจำเผ่าชาม่าในรูปแบบของช้างแมมมอสร่างสีดำผู้อาศัยอยู่ในทุ่งน้ำแข็งแห่งทวีปอาร์กติกอันหนาวเหน็บสามารถโจมตีศัตรูด้วยการพ่นหิมะออกจากส่วนงวงเมื่อประกอบร่างจะทำหน้าที่เป็นส่วนแขนและหลังของหุ่นไดจูจินระวังไอเย็นกันไว้ให้ดีนะครับไทรเซราทอปสัตว์เทพพิทักษ์ประจำเผ่าเอทอปในรูปแบบของไทรเซราทอปร่างสีน้ำเงินผู้อาศัยอยู่ในทะเลทรายอันแห้งเหือดสามารถยิงโซ่ตะขอออกจากเขาเพื่อจัดการศัตรูนอกจากนี้ยังมีปืนใหญ่คู่ที่หางเป็นอาวุธเสริมอีกด้วยเมื่อประกอบร่างจะทำหน้าที่เป็นส่วนขาซ้ายของหุ่นไดจูจินจะเอาโซ่หรือปืนดีจัดพ่อนหนุ่มเซเบอร์ไทเกอร์สัตว์เทพพิทักษ์ประจำเผ่าไดในรูปแบบของเสือเขี้ยวดาบร่างสีเหลืองผู้อาศัยอยู่ในป่าอันเงียบสงบมีปืนที่หางเป็นอาวุธอีกทั้งความคล่องแคล่วระดับสูงเมื่อประกอบร่างจะทำหน้าที่เป็นส่วนขาขวาของหุ่นไดจูจินเมื่อตะกี้มองพี่ทันหรือไม่เทอราโนดอนสัตว์เทพพิทักษ์ประจำเผ่ารีเซียในรูปแบบของเทอราโนดอนร่างสีขาวแดงเทาผู้อาศัยอยู่ในปล่องภูเขาไฟที่เดือดปะทุมีปืนรอบตัวเป็นอาวุธกับ skill การบินอันพลิ้วไหวเมื่อประกอบร่างจะทำหน้าที่เป็นส่วนเกราะหน้าอกให้กับหุ่นไดจูจินบินได้ไหมเราอะดราก้อนซีซ่าสัตว์เทพพิทักษ์อีกตนของเผ่ายามาโตะในรูปแบบของมังกรร่างสีเขียวดำผู้อาศัยอยู่ในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่จะเรียกออกมาได้ต้องเป่าเรียกเอานะการโจมตีจะมีทั้งการปล่อยจรวดจากนิ้วมือบวกกับหางสว่านอันทรงพลังฟาดไปเลยจ้าและเจ้าสัตว์เทพคิงบราคิออนสาวกของไดจูจินในรูปแบบของบราคิโอซอรัสร่างสีขาวผู้อาศัยอยู่ในเขตบึงลึกลับแห่งหนึ่งใกล้ป่าดิบทางทิศเหนือและเป็นผู้เฝ้าอาวุธทันเดอร์สลิงเกอร์ซึ่งกว่าจะได้มาพวกจูเรนเจอร์จะต้องผ่านการทดสอบซะก่อนเรียกได้ว่าลำบากพอตัวมีอาวุธประจำตัวนั่นก็คือกระสุนพลังงานแสงที่ยิงออกมาในรูปแบบลักษณะเปลวไฟจากปากและลำแสงที่ยิงจากคอนี่ยังเป็นส่วนประกอบสำคัญที่ทำให้ไดจูจินรวมร่างขึ้นไปเป็นเทพสูงสุดได้อีกซะด้วยที่มาช่วยแล้วน้องๆถึงจะมีแค่เจ็ดตัวแต่บอกได้เลยว่าประกอบกันได้หลายร่างอยู่เด้อ